ก็คือว่า
เอาเมาส์จิ้มๆเลย
อยากให้ระบบมันเป็นแบบสมมติว่าเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ แก้เนี่ยเข้าไปแก้ไขตรงบอลลูนส้มจี๊ดอ่ะนี่ แก้ปุ๊บ อันนี้ก็คือแก้เสร็จหมดแล้วนะ เพิ่มรูปเพิ่มอะไรเสร็จแล้ว ทีเนี้ยอ่ะกดแก้ไขสินค้าปุ๊บ แล้วคือ อยากจะให้รายการอ่ะ มันเป็นแค่ปลาบอลลูนเพราะว่าเราอ่ะกำลังจะทำหน้าที่เป็นแบบรวมปลาบอลลูนทั้งหมด
คลิกตรงนี้
เนี่ยก็คือตรงนี้ เนี่ยอยากให้มันเป็นออกมาแล้วเป็นหน้าเนี้ย เพราะว่าเราต้องการทำงานแค่หน้านี้ไม่อยากจะแบบออกมาแล้วให้มันเป็นแบบรวมทั้งหมดอ่ะ
โอเค จากความต้องการของผู้ใช้งานจริงนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เลือกในส่วนของฟิลเตอร์ในส่วนของ Category เนี่ย เวลาฟิลเตอร์เป็นเนี่ยแล้วเวลาที่เขากดเข้าไปแก้ไขเนี่ย ก็จะมีปัญหาที่ว่าเวลาที่เขากดบันทึกข้อมูลเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นหน้ารวมเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยลูกค้าบอกว่าในส่วนของตัวอัปเดตเนี่ยขอเปลี่ยนชื่อปุ่มหน่อยนะครับ ผมเป็นชื่อปุ่มบันทึกสินค้าแล้วกัน บันทึกข้อมูลแล้วกันครับ จะได้เข้าใจ โอเค ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันถัดไปนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราคลิกในส่วนของพวกบอลลูนอย่างเงี้ยแล้วก็กดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่เขาเนี่ยจะกดกลับมาปุ๊บบันทึกข้อมูล จังหวะเนี้ยควรที่จะต้องเป็นในส่วนของ category เดิมนะครับผม โอเค อันนี้คือปัญหาหลักๆที่เราจะต้องแก้ไขนะครับส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองทำการกดดูนะครับ แก้ไขนะ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นประเภทสินค้านะครับ แล้วก็วิธีการของเราก็คือเราต้องการที่จะ select ข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่าเขาเลือกอะไรอยู่ แล้วพอกดบันทึกเนี่ยก็ให้ส่งข้อมูลตัวนี้กลับไปที่หน้าแรกเป็นพารามนะครับผม ก็จะขึ้นเป็นแถวๆนี้ที่เป็นประมาณว่าแล้วก็ left หรือว่า cat ก็ได้ครับ cat เท่ากับแล้วก็ปลาบอลลูนก็ได้ปลาบอลลูนแบบนี้ก็ได้ อันนี้สิ่งที่เราต้องการที่ให้มันขึ้นกลับมา แล้วก็พอกลับมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงข้อมูลตรงนี้ครับ มาใส่ตรงนี้แทน มันก็จะ on click ขึ้นมานะครับผม โอเค ทีนี้เราทำการส่งข้อมูลตรงนี้ออกมาก่อน วิธีการเนี่ยเราจะต้องดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะ ถ้าเกิดการเขียนในส่วนของตัว JavaScript ธรรมดาเนี่ยก็อาจจะหลายบรรทัดนิดนึง อันดับแรกก่อนเลยเราต้องทำการ document นะครับ แล้วก็ get element นะครับ แล้วก็ by id ในส่วนของตรงนี้นะครับ id ของมันเนี่ยที่ผมใช้นี่ก็จะเป็น category id นะครับ ก็จะเป็น category แล้วก็ตามด้วย id นี่ เวลาเรา select ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเค ว่าโอเค ตอนนี้มีประเภทข้อมูลขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ เวลาที่เราได้ข้อมูลตัวนี้มาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ตัวแปรง่ายๆนะครับ สักตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอเค select แล้วกัน นี่ปุ๊บสั้นๆนะครับ โอเค select ในส่วนของ document get element by id เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับตัว select เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับ นี่มันก็จะมีข้อมูลของมันใช่ไหมครับ ทีนี้ผมบอกว่าเฮ้ย select เนี่ยตัว select นะครับ แล้วก็ผมต้องการตัว option นะครับ ข้างในของมัน เห็นไหมว่าจะมีข้อมูลขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วผมบอกว่าโอเค array ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือข้างในนะครับอ่ะตัว array เนี่ยผมจะใช้ในส่วนของตัว select เข้ามาใส่เข้ามาตรงนี้ ตัวแรก select แล้วก็ dot นะครับ ผมจะเข้าถึงในส่วนที่เรียกว่า select index นะครับผม ก็คือตัวที่ในส่วนของลูกค้าได้เลือกเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ select นะครับ แล้วก็ตัวเป็น selected นะครับ ก็คือเป็นการที่ตัวเนี่ยคือเลือกเอาไว้แล้วเห็นไหมว่าจะได้ตัว option ออกมาปุ๊บโอเค ตอนนี้ก็คือตัวที่ลูกค้าได้เลือกเอาไว้แล้วนะครับ สมมติว่าผมลองเปลี่ยนดูนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมลองเปลี่ยนดู select ตัวใหม่ก็จะได้ตัวอุปกรณ์เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนเป็นบอลลูนปุ๊บก็จะได้เป็นในส่วนของตัวบอลลูนโอเค พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมทำการเอามาใส่ตัวแปรสักหนึ่งตัวแล้วกันครับ ตัวแปรผมก็เป็น option แล้วกัน option แล้วก็ตามด้วยในส่วนของข้างบนนี้ก๊อปทั้งโค้ดเลยครับอ่ะปุ๊บ แล้วก็กด enter ทีนี้ผมจะได้ข้อมูลมาอยู่ในนี้แล้วว่า โอเค นี่คือตัวที่เลือกนะ ดังนั้นเนี่ย ตัวที่เลือกเนี่ย ถ้าเกิดผมต้องการเป็นข้อความแบบนี้นะครับ ก็ dot selected นะครับ หรือ ก็คือ dot text นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ trim ก็คือ trim หน้าหลัง ลบข้อมูลซ้ายขวาออกนะครับผม พวกค่าว่างๆต่างๆ ตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลแล้ว นี่เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ โค้ดที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะ 1 ตัวนะครับผม นี่ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวนี้เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมา จากนั้นนะครับแล้วก็ได้ดึงข้อมูลตรงนี้ออกมา นี่ข้อมูลของเรามี 3 ตัวด้วยกันนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นโค้ด 3 ชุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปดึงข้อมูลได้แล้ว ถ้าเกิดเรา Copy นะครับ แล้วก็เอามาใส่ข้อมูลของเรา ตรงนี้พอที่เราทำการดึงข้อมูลได้แล้วเนี่ย แล้วก็ select option ที่ select ตัวแรกได้แล้วเนี่ย แล้วก็ trim เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาชุดนี้นะครับมาใส่ โดยที่สิ่งที่เราจะทำก็คือเวลาที่มันกลับไปข้างหน้าครับ มันจะเป็นไฟล์ php ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย cat แล้วกัน ก็คือ category เนี่ยแหละ แล้วก็ตามด้วยบวกครับ เพื่อเชื่อม string แล้วก็วางตัว trim มันลงไป แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองไปรันดูดีกว่านะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับผม กด refresh ครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล โอเค ตอนนี้นะครับ index.php เนี่ยมันเป็น cat ปลาบอลลูนแล้วเห็นไหมก็คือเลือกที่ category ปลาบอลลูนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็สำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม อีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาแบบนี้แล้วกัน อีกใส่ตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า category แล้วกัน cat อย่างเดียวแล้วกันนะครับ จะได้สั้นๆ ผมเอา cat เนี่ยมาวางเห็นไหม มันก็จะใช้ได้เหมือนกันถูกไหมครับ โอเค อันนี้คือวิธีที่ 1 เดี๋ยวผมดูวิธีที่ 2 นะครับ อันนี้คือการเขียน JavaScript แบบวานิลานะครับ ก็คือธรรมดาก็จะเขียนยาวๆแบบนี้แหละ ทีนี้มาดูวิธีที่ง่ายๆบ้างอ่ะวิธีที่ง่ายของผมเนี่ยก็คือตั้งชื่อว่า cat ใช่ไหมครับ ก็คือต้องการในส่วนของ category ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ต้องการแมวนะ โอเค สิ่งที่ผมต้องการก็คือใช้ในส่วนของตัว jQuery นะครับ อันนี้ผมจะสาธิต jQuery ให้ดู ว่า jQuery ทุกคนที่ชอบดราม่ากันเยอะแยะเนี่ยว่า เอ๊ะ jQuery เนี่ยมันเขียนกันยังไงนะ ตัว dollar sign นี่คือแทนในส่วนการ selector นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของเราต้องการเข้าถึงนะครับ ตัว ID นะครับ โดยที่ ID ชื่อว่า category ID นะครับอ่ะโดยเราต้องการเข้าถึง selected ที่มันเป็น index ที่เป็นตัวที่ลูกค้าได้เลือก หรือตัวที่ user ได้เลือกเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเขียนก็คือเขียนตรงๆนะครับ option ที่มี selected อยู่ เห็นไหมครับ นี้เราลองไปดูที่หน้า เรารู้ยังไงว่ามี selected นะครับ เราต้องสังเกตก่อนนะครับ เวลาที่เรามาลื้อตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า attribute selected อยู่ เนี่ย เราต้องการ option ที่มี selected อยู่ข้างในนะครับ เนี่ยโค้ดมันตรงๆแค่นี้เลยนะ แล้วก็ ตามด้วยในส่วนของ .text ครับ ผมต้องการข้อมูลของมัน ผมต้องการข้อมูลของมันนะครับผม ทีนี้ผมจะลองไป console log ดูก่อนว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ แล้วก็ลง cat ใช่ไหม แล้วก็ปิดในส่วนของตรงนี้ไปก่อนไม่ให้มัน redirect นะครับผม กด refresh ครับ ทีนี้ลองกดดูนะปุ๊บ เดี๋ยวก่อน มาที่คอนโซลครับ กดบันทึกข้อมูลตกลง เห็นไหมครับว่ามันจะได้ปลาบอลลูนมา โอเค ถ้าเกิดเราเปลี่ยนประเภทเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็จะดูก่อนนะครับปุ๊บ บันทึกข้อมูล ก็จะได้ในส่วนของปลาแพะมา อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราลองกลับมานะครับ ที่โค้ดของเรา พอเราได้มาประมาณนี้แล้วเนี่ย เราจะทำการ .trim นะครับ .trim นี่จะเป็นของในส่วนของ Java ส่วนของ JavaScript นะครับ เพื่อที่จะปิดในส่วนของช่องว่างซ้ายกับขวานะครับ อ่ะ นี่เราก็ลองดู เนี่ยโค้ดของมันสั้นแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ โอเค เอาให้มันเป็น select cat แล้วกันครับ ก็คือ select ในส่วนของ select category นะครับผม โอเค ทีนี้เราลองไปรันดูครับว่า jQuery ใช้งานได้ไหมนะครับผม กดบันทึกข้อมูลครับ แล้วก็กด แล้วก็เด้งมาส่วนของปลาแพะเห็นไหม ซึ่งมันแปลเป็นปลาแพะแล้วนะครับ เป็นปลาบอลลูนนะครับผม พอปลาบอลลูนปุ๊บ เฮ้ย เพิ่งไม่ได้กดลบ กดปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะมา category ปลาบอลลูน ฉะนั้นนะครับ ถัดไปของเราก็คือ การที่เราเนี่ยมาทำการเขียนโค้ดนะครับ ในส่วนของไฟล์หน้าบ้าน ไฟล์หน้าบ้านผมเขียนด้วย Vue 3 นะครับ ก็คือเป็นการเขียน jQuery กับ Vue ผสมกันนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ standalone นะครับ ไม่ได้แบบว่าใช้ CLI หรืออะไรนะครับผมประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาส่งหน้าบ้านเนี่ย เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ผมทุกคนจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าในส่วนของตัว Data Table เนี่ยทำการในส่วนของนี่ init ขึ้นมานะครับ 1 ชุดนะครับ ก็คือจะมี option ต่างๆที่เราได้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ return ในส่วนของ Data ทั้งหมดนี้ออกมา จากนั้นนะครับในส่วนของตรง filter data เนี่ย ก็ทำการรันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้จะอยู่ในส่วนของตัว Axios นะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือทำการรันในส่วนของ init นะครับ จากนั้นก็รันในส่วนของ filter data table นะครับผม โอเค พอมาถึงตรงจุดในส่วนของ filter นะครับ ตรงส่วนของ filter เนี่ย คือการสร้างในส่วนของตัวที่เป็นฟิลเตอร์ทั้งหมดนะครับ นี่ฟิลเตอร์ทั้งหมดประมาณนี้ ที่ผมได้สร้างไว้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราได้ในส่วนของตัว param ตรงนี้ลงมาเนี่ย เราจะมาสั่งให้ตรงนี้ทำงานกันนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาลุยกัน วิธีการก็คือว่าเราจะต้องสร้างฟังก์ชันขึ้นมาสักหนึ่งฟังก์ชันนะครับผม ผมจะตั้งชื่อว่า constant นะครับ แล้วก็ category นะ แล้วก็เป็น default นะครับ ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นนั่นเอง เท่ากับนะครับ แล้วก็เท่ากับแบบนี้ โอเค ค่าตรงนี้นะครับ เราจะส่งในส่วนของตัว table เข้ามานะครับ คล้ายๆกับตรงนี้นะครับ ที่เป็นในส่วนของ filter นะครับ แล้วก็ส่งตัว table เข้ามา โอเค ทีเนี้ยเวลาที่ส่งเข้ามาเนี่ย เราจะทดสอบนะครับ ในการวางในส่วนของ table ดูเนาะ โอเค ทีนี้เวลาที่เราจะเรียกใช้งานในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ ผมจะมาเรียกใช้ในส่วนของการ ในส่วนของตรงนี้นะข้างหลังนะครับ ก็เรียกใช้นะครับปุ่ม category แล้วก็ส่งในส่วนของ table เข้าไปที่ทำการ init ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปส่งเข้าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะทีนี้เราลองไปรันดูครับว่าเขาจะส่งอะไรกลับมาให้เราบ้างนะ จากนั้น refresh ครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรง b context เนี่ย คือจะส่งข้อมูลในส่วนของตัว data table ออกมาให้หมดเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะ พวก method ต่างๆนะครับที่มีนะครับผม โอเค ทีนี้เราไปดูต่อ ถัดไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือในส่วนของ filter data เนี่ย ตรงเนี้ยมันทำงานยังไงนะครับผม โอเค เบื้องต้นกันเลยนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าในส่วนของตัว value เนี่ย ก่อนที่มันจะเขียนในส่วนของ table ขึ้นมาเนี่ย มันได้อะไรมานะครับ อันนี้ผมก็ลองทดสอบนะครับใน value ในนี้ดูนะ แต่สิ่งที่ผมทดสอบเนี่ยก็คือทำการ console log เลยครับ แล้วก็ย้ายโค้ดชุดนี้เข้ามาข้างใน โอเค ทีนี้ลองไปรันดูครับ เวลาที่ refresh นะครับผม มันก็จะทำการเลือกตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็ได้อุปกรณ์มาครับ เห็นไหมนี่ ทุกครั้งที่เราเลือกครับ มันก็จะได้ในส่วนของชุดนั้นมานะครับผม โอเค เรารู้แล้วว่าคำสั่งเนี้ยก็คือเป็นการดึงข้อมูลออกมาโชว์ถูกไหมครับ เป็นการดึงข้อมูลออกมาโชว์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของข้อมูลเข้าไปล่ะ สวนกลับอะครับ สวนกลับเข้าไป ผมใส่ในส่วนของกุ้งแคะแล้วกัน ผมใส่ค่าให้มันเป็นกุ้งแคะนะครับผม จากนั้นลอง refresh ดูครับ โอเค ทีนี้ผมลองเลือกนะครับผม เห็นไหมครับว่า ไม่ว่าจะเลือกอะไรเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกุ้งแคะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ มาทำการเซตในส่วนของตัว key ให้มันนะ ให้มันได้เลือกตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคมา เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ key หลักของเรานะครับ ที่เราจะมาใช้นะครับผม โอเค ผมทดไว้ก่อนประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปดึงในส่วนของ param ออกมาโชว์ก่อนนะครับ วิธีการดึง param ออกมาโชว์เนี่ย ผมจะตั้งชื่อว่า let นะครับ แล้วก็ตามด้วย URL แล้วก็ param นะครับผม แล้วก็เท่ากับในส่วนของ new instance ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วน URL search param นะ แล้วก็ตามด้วยใส่ค่าของมันนะครับ จะเป็น window นะครับ แล้วก็ location แล้วก็ dot search นะครับผม โอเค ทีนี้เราลองมารันดูนะครับว่าเราจะได้ค่าออกมาจริงไหมนะครับผมลองรันดูครับ นี่ ตรงนี้เราก็ได้ในส่วนของค่า param มาแล้วเห็นไหมโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อกี้เราใช้ตัวแปรอะไรนะครับ จะแปร URL param ใช่ไหม URL param ลองดูครับว่ามันมีอะไรให้ใช้ไหมนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเค มันจะต้องเข้าในส่วนของตัวโค้ดก่อนนะครับ หรือว่าผมจะ copy ออกมาโชว์ข้างนอกก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดไม่ต้องสลับหน้าไปมานะ นี่แบบนี้ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะ get ในส่วนของตัว param ข้างบนเนี่ย เราก็ใส่ในส่วนของ get เข้ามานะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัว param นะครับ นี่เป็นชื่อ cat ครับ กด enter ก็จะได้ปลาบอลลูนเข้ามาเห็นไหม อันนี้นะครับวิธีการดึงนะครับผม โอเค พอเราได้โค้ดชุดนี้ปุ๊บ เรามาเขียนต่อนะครับ เราก็จะบอกว่าโอเคcategory แล้วกัน param category param ดีกว่า category แล้วก็ param เท่ากับในส่วนของ URL นะครับ แล้วก็ตามด้วย param แล้วก็เรียกใช้งานข้อมูลนะครับ .get แล้วก็ชี้ไปที่ cat ครับ ผมต้องการเอาข้อมูลชุดนี้ออกมา เพราะฉะนั้นนะครับเราลองไป refresh ดูนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับจะได้ปลาบอลลูนมาแล้วนะครับ ผมจะกดในส่วนของปลาแพะนะ กดบันทึกข้อมูลครับ แก้ไขเรียบร้อย ก็จะได้ปลาแพะออกมาใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้ เราได้ข้อมูลแล้ว ทีนี้เราไปจัดการต่อนะครับ วิธีการก็คือว่าจำตรงนี้ได้ไหมครับ ที่เป็น keyword ของเรา keyword ของเราเนี่ยเราก็ ทำการ เช็คก่อนนะครับว่าไอ้ param ตรงเนี้ยมันมีค่าหรือเปล่า ถ้ามันมีค่าเนี่ยก็คือให้เข้ามาทำงานข้างในนะครับ โดยที่เราจะเซตค่าข้อมูลให้มัน ตรงนี้มันเซตเป็นกุ้งแคะใช่ไหมครับ เราก็ทำการเซตมาจาก param เลย เมื่อเราทำการเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือการ draw รูปภาพนะครับ หรือว่าเป็น draw table นั่นเองก็คือเป็นการสร้าง table ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับโค้ดเนี่ยมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ทีนี้เราลองไป run ดูว่าโค้ดชุดนี้จะทำงานได้หรือไม่นะครับ มา refresh ครับผม เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ผมแสดงทั้งหมดก่อนนะแสดงทั้งหมดก็ยังกุ้งแคะอยู่ครับ เพราะอะไรครับ งานเข้าแล้วทุกคน งานเข้าแล้ว โอ้ยผมไปเขียนกุ้งแคะตรงนี้เนาะ กดเอาออกก่อนนะครับผม เอาออกก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็ลองมา run ดูครับ กดที่แสดงทั้งหมดครับ มันก็พอ refresh ก็จะเป็นปลาแพะเนาะ เพราะว่าเราคลิกที่แสดงทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค เรากดหน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 ถ้าเกิดเราไปกดข้างหน้ารายการสินค้านะครับ มันก็จะกลับมาที่ตัวเดิมใช่ไหมทีนี้เราลองเล่นที่บอลลูนก่อนครับ เวลาลูกค้าแก้ไขเนี่ย เขาก็จะไม่ชอบที่จะมากดอะไรประมาณนี้นะ กดแก้ไขปุ๊บ กดบันทึกข้อมูล กดกลับมา เด้งมาเป็นในส่วนของปลาบอลลูนทั้งหมดนะครับผม โอเค work นะครับ สมมุติว่าเขาต้องการแก้ไขในส่วนของพันไม้น้ำโอเค มี 2 อัน เอาเป็นของตกแต่งดีกว่า นี่ของตกแต่งเห็นไหมมันมีเยอะเลยใช่ไหมครับ เวลาที่เขาในส่วนของการแก้ไขเนี่ยเขาก็ต้องการกลับมาที่ของตกแต่งอย่างเช่นผมใช้ในส่วนของดินปลูกไม้น้ำใช่ไหมครับกดปุ๊บ แล้วผมก็กดบันทึกข้อมูลครับปุ๊บ กลับมา ที่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการนะครับ เวลาที่เราแก้ไขอะไรสักอย่างเนี่ย มันควรที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เขาจะได้กดในส่วนของตัว pattern ในส่วนของ ประเภทสินค้าได้อยู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดอันอื่นได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ เวลาที่ลูกค้ากดนะครับ ในส่วนของตัวไอ้เว็บไซต์เนี่ย มันก็ยังแสดงเป็นของเดิมอยู่ใช่ไหมเวลาที่เรากด เพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำการ มาเปลี่ยนในส่วนของตัว URL นะครับ นิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเวลาที่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เวลาที่เรากด refresh เนี่ย เห็นไหมมันจะกลับมาเป็นของตกแต่งเหมือนเดิม ทั้งที่เรากดปาบอลลูน กด refresh ปุ๊บ มันก็จะเหมือนเดิม แค่นั้นแหละครับ ทีนี้เรามาแก้ตรงนี้อีกสักนิดหน่อยนะครับผม ให้มันดีขึ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ เราลองทดสอบในส่วนของการแก้ไขข้อมูลดูนะครับ กดบันทึกนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขนิดนึงครับ เพราะว่าตัว index.php เนี่ยจริงๆเราไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น root นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำการเปลี่ยนมันได้นะครับ โอเค สิ่งที่เราจะทำก็คือเข้ามาที่ในส่วนของตัวอัปเดตนะครับผม เข้ามาส่วนของตัวอัปเดตฝั่งหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง index cat เนี่ยคือเราก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองไปรันดูนะครับ โอเค กด refresh ครับ กดแก้ไขแล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมว่า slash cat balloon ได้เลยนะครับ เห็นปะก็ทีนี้สิ่งที่เราจะทำที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเวลาที่เรากดแล้วเนี่ย มันก็ต้องขึ้นในส่วนของ URL ด้วย เพราะว่าเวลากด refresh เนี่ยปุ๊บ มันก็จะเป็นปลาบอลลูนเหมือนเดิมนะครับ ทั้งที่เรากดกุ้งแคะ เห็นไหมครับ กดปุ๊บ เห็นไหมนี่ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน วิธีการนะครับ เราจะต้องไปสนใจในส่วนของตัวหน้าบ้าน ตัวหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว filter data table นะครับผมก็คือโค้ดชุดนี้ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นโค้ดชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรากดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาในนี้ใช่ไหมครับ ผมจะลอง console log ดูนะครับ เพราะว่าในนี้มันจะเป็นในส่วนของ method change นะครับ ก็ประมาณว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย ค่าตรงนี้จะต้องรันขึ้นมานะครับ กดปุ๊บ refresh ขึ้นมา ผมกดอุปกรณ์กุ้งแคะปลาแพะ เห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นมันขึ้นมาใช่ไหมครับ โอเค ทีเนี้ยเราจะทำการ push state แล้วกันเขาเรียกว่า push state โอเค ตัวโค้ดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าในส่วนของคอนโซลตรงนี้มันจะมีโค้ดคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า history push state นะครับผม ทีนี้เราลองมาใช้งานดูนะ history นะครับ แล้วก็ตามด้วย push นะครับผม push state แล้วก็ค่าแรกของมันก็คือในส่วนของตัวปีกานะครับ แล้วก็ค่าที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวฟันหนูนะครับ 2 ตัว แล้วก็ตามด้วยในส่วนของชื่อที่เราจะ repaint เข้าไปนะครับ หรือ push กลับเข้าไปที่เดิมของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราจะใช้งานก็คือในส่วนของตัว cat ผมจะใช้เป็นในส่วนของค่าคำสั่งนี้เลยกันนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร backtick นะครับ เครื่องหมาย backtick นะ เราจะใช้เข้าไปที่ cat นะครับ แล้วก็เท่ากับและตามด้วยนะครับผม นี่ ตัวแปรของเรานะครับ ตัวแปรของเราเนี่ยจะใช้เป็น selector นะครับของ jQuery นะแล้วก็ชี้ไปที่ category นะครับ ก็คือตัวนี้เลย category filter นะครับ แล้วก็ dot value นี่โค้ดมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปรันดูครับว่าโค้ดชุดนี้จะใช้งานได้ไหมนะครับ กด refresh ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ปลาบอลลูนนะ ตรงประเภทนะครับ จากนั้นเนี่ยกดอุปกรณ์ปุ๊บ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว URL เนี่ยก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ข้อสังเกตนะครับ คือ push state เนี่ยใช้สำหรับการเปลี่ยน URL นะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ redirect ตามให้นะ โอเคนะครับ นี่ สิ่งที่เราทำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เช่นเวลาเรากดอุปกรณ์ปุ๊บแล้วเรา refresh มันก็ยังอยู่หน้าอุปกรณ์เหมือนเดิมครับ เห็นไหม นี่คือความเก่งของมันนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ของตกแต่งครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับผม ในการแก้ไขหน้านี้นะ โอเค อันนี้ก็จะทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นค่าว่างนะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยนะ จะทำให้มันมีค่าก็ได้นะครับ เราลองใส่เป็น all ก็ได้นะ แต่ว่าต้องไปใส่ที่ HTML นะครับ เพราะว่าตัวแสดงทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าว่างเห็นไหมเราใส่เป็น all ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น all เนี่ยมันจะรู้หรือเปล่า ถ้าไม่รู้ก็ต้องเอากลับนะครับผม เห็นไหมว่า <laughs> เป็น all เขาไม่รู้ว่าอะไรเป็น all นะครับผม โอเคไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นแล้วก็เอากลับเป็นค่าว่างเช่นเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ในส่วนของการแก้ไขนะครับ ที่ลูกค้าต้องการหรือ user ต้องการนะครับ ให้มันแบบว่าโอเค ใช้งานได้ง่ายขึ้นตรงตามจุดประสงค์ที่เขาใช้บ่อยๆมากขึ้นนะครับ โอเค ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบวิดีโอนำเสนออะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมาสอนเขียนโค้ดด้วยนะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการเข้ามาแก้โค้ดครับ เพื่อนๆอาจจะดูไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าไม่รู้ว่าที่ไปที่มาของโค้ดคืออะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ดูเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับว่าเวลาเขียนโค้ดเนี่ยให้คิดว่าภาษามันเป็นแค่เครื่องมือนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยการตอบโจทย์ของลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นอันดับหนึ่งนะ ที่เราจะต้องคิดไว้เสมอนะครับ โอเค ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย